สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำสื่อการเรียนการสอนที่เรียกว่า classdojo ค่ะ ซึ่ง classdojo นะคะจะเป็นสื่อการเรียนการสอนที่สามารถสร้างห้องเรียนได้ เพิ่มชิ้นงานได้ หรือว่าสามารถเอ่อเอ่อมีการทำกิจกรรมต่างๆ ได้ภายในคลาสคลาสนี้ค่ะ โดยการใช้งานนะคะก็คือเรามาคลิกตรงที่ Sign Up ค่ะนะคะ ซึ่งพอคลิกมาปุ๊บนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของเอ่อคุณครูนะคะที่ทำงานที่บ้านนะคะ ผู้เรียนแล้วก็ในส่วนของผู้อำนวยการนะคะเราก็จะมาคลิกตรงที่คุณครูค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการกรอกข้อมูลเพื่อทำการล็อกอินค่ะ ชื่อ นามสกุล อีเมล นะคะ แล้วก็ password ค่ะ รอสักครู่นะคะเราก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างถัดไปค่ะ พอเราเข้ามาสู่หน้าต่างนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของเอ่อให้เรากรอกข้อมูลเอ่อกรอกชื่อของโรงเรียนค่ะที่เราได้ทำการสอนอยู่นะคะ พอเราเลือกโรงเรียนมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างถัดไปค่ะ ซึ่งหน้าต่างนี้นะคะจะเป็นในส่วนของการเพิ่มในส่วนของเอ่อคลาสเรียนเข้าไปค่ะ กดมาที่ new class นะคะ แล้วก็เพิ่มชื่อรายวิชาที่เราสอนอยู่ค่ะ แล้วก็เพิ่มจำนวนในส่วนของผู้เรียนที่เราที่เราจะต้องการ add เข้ามาค่ะ แล้วกดได้เลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาสู่ในส่วนของห้องเรียนค่ะ ห้องเรียนตัวนี้คือเราเราจะทำการ add ผู้เรียนเข้าไปนะคะ คลิกตรงที่ add student ค่ะ แล้วก็ในการ add ชื่อของผู้เรียนนะคะ สามารถ add ด้วยกันสองวิธีค่ะ ก็คือพิมพ์ชื่อชื่อจริงแล้วก็นามสกุลนะคะ หรือว่า add มาจากในส่วนของ Word หรือว่า Excel ก็ได้ค่ะ พอเรา add ชื่อนักเรียนเข้าไปครบแล้วนะคะ แล้วก็ทำการกด save ค่ะ แล้วก็ทำการกดในส่วนของ get with get invites นะคะ ซึ่งส่วนหน้าต่างตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของเอ่อการแปลผลข้อมูลหรือว่าการทำกิจกรรมของนักเรียนค่ะ โดยเราสามารถพิมพ์ออกมาเป็นในส่วนของ พี ดี เอฟ ได้ค่ะ เราจะปิดหน้าต่างตรงส่วนนี้ไปก่อนนะคะ เรามาเรามาดูเออในส่วนของเครื่องมือการใช้งานค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเอ่อพอเรามาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของการเช็คชื่อผู้เรียนค่ะ ซึ่งถ้าผู้เรียนคนไหนที่มาเราก็จะเช็คชื่อให้เป็นตัวสีเขียวๆตรงนี้นะคะ ถ้าคนไหนไม่มาเราก็จะคลิกให้เป็นตัวสีแดงค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เช่นในส่วนของจิรวรรณไม่มาค่ะ จิรวรรณไม่มานะคะ ค่ะจิรจิรวรรณไม่มาแล้วก็อภิญญาไม่มาค่ะ แล้วก็กด save as draft ด้วยค่ะนะคะ ซึ่งผู้เรียนที่ไม่มานะคะ เราจะไม่สามารถทำอะไรกับเขาได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะไปที่ตรงในส่วนของในตัวของเครื่องมือต่างๆนะคะ เครื่องมือต่างๆค่ะ มีในส่วนของเวลา เวลาในในตัวนี้นะคะจะเป็นการจับเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆ มีให้เราเลือกนะคะ สิบห้า วิ สามสิบ วิ หนึ่ง นาทีนะคะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Random ค่ะ Random ในที่นี้จะเป็นในส่วนของการสุ่มชื่อนักเรียนเพื่อใช้ในการตอบคำถามหรือใช้ในการทำกิจกรรมค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของ Group Market ค่ะ ก็คือจะเป็นการจัดผู้เรียนเข้าไปในอยู่เข้าไปให้อยู่ในกลุ่มเดียวกันค่ะเพื่อเพื่อใช้ในการทำกิจกรรมได้ค่ะ ดังนั้นเราจะมาเลือกเป็นสองคนนะคะ จากนั้นก็ระบบก็จะทำการจับคู่ของนักเรียนให้เราได้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของเอ่อ Writing ค่ะ Writing คือตัวนี้จะเป็นในส่วนของการให้นักเรียนได้มีการวาดหรือว่าการเขียนคำการเขียนคำตอบต่างๆ บนหน้าบนหน้าสไลด์หรือว่าบนหน้าในคลาสเรียนของเราได้ค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Music ค่ะ Music ก็คือการเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเปิดเพลง เพื่อให้นักเรียนได้รับฟังในการทำกิจกรรมต่างๆได้ค่ะ ตรงส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของของเครื่องมือต่างๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการติ๊กต่างๆ ว่าผู้เรียนมีการทำกิจกรรมหรือว่าอย่างไรค่ะ หลังจากนั้นนะคะเรามาตรงในส่วนตรงนี้ค่ะคือตรงในส่วนของ Whose Class นะคะ Whose Class ตรงนี้คือเป็นการให้คะแนนของผู้เรียนค่ะ ซึ่งการให้คะแนนของผู้เรียนนะคะ ก็คือจะคลิกตามเครื่องมือต่างๆ ที่เราได้ตั้งไว้ค่ะ ก็คือการมีน้ำใจ การปฏิบัติตัวที่ดี การความคิดที่ดี หรือว่าการสู่ของ presence ที่ดีนะคะ การ take หรือว่าการดูแลของผู้เรียนคนอื่นได้ดีค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ก็คือเราตัวคลิกตรงหัวใจค่ะนะคะ แล้วก็จะเป็นการบวกคะแนนให้ผู้เรียนทุกคนหนึ่งคะแนนค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราสามารถลบคะแนนกับนักเรียนที่มีการประพฤติตัวไม่ไม่ดีได้ด้วยค่ะ เราคลิกมาที่ add skill นะคะ แล้วก็มาที่ need work ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรามาเพิ่ม skill ค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เราก็จะมีเลือกในส่วนของสติกเกอร์หรือว่าสัญลักษณ์ค่ะ เพื่อใช้ในการเป็นบ่งบอกว่ามีพฤติกรรมไม่ดีหรือว่ามีอย่างไรค่ะ แล้วก็เพิ่มชื่อเข้าไปค่ะ แล้วก็จะสามารถเพิ่มคะแนนนะคะว่าถ้านักเรียนคนไหนมีการทะเลาะกันนะคะ เราเราเราสามารถแบบลบเท่าไหร่ลบหนึ่งลบสองถึงลบห้าเลยนะคะ แล้วก็จะสามารถเพิ่มได้เพิ่มได้เรื่อยๆเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเครื่องมือต่างๆสมมติว่ามีนักเรียนเสียงดังนะคะ เราก็จะกดคลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ มามามาตรงที่ need work นะคะ เมื่อนักเรียนมีการเสียงดังเราก็จะลบนักเรียนก็คือทุกคนหนึ่งคะแนนค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของเครื่องมือก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนต่อมาคือส่วนของโปรไฟล์ค่ะ ในส่วนของโปรไฟล์ตรงนี้คือ create หรือว่าพวกในส่วนของกิจกรรมต่างๆ ที่เราได้ทำในคลาสเรียนค่ะ แล้วก็ในส่วนของ class story ก็คือจะเป็นการโพสต์รูปภาพหรือว่าโพสต์ข้อความต่างๆ เพื่อเป็นในส่วนของไทม์ไลน์หรือว่าข้อมูลต่างๆที่คุณครูได้แจ้งค่ะ ต่อมาค่ะก็คือจะเป็นในส่วนของ Messenger ค่ะ Messenger ในตัวนี้คือจะเป็นการพูดคุยกันนักเรียนหรือว่าพูดคุยกับผู้ปกครองค่ะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นในส่วนของ Home Connection ค่ะ Home Connection คือจะเป็นส่วนของข้อมูลต่างๆ ที่ได้มีการจัดทำหรือว่ากิจกรรมต่างๆค่ะ เรามากดตรงที่ Get Invest นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลที่เราสามารถพิมพ์ออกมา แล้วก็ส่งให้ผู้ปกครองได้ค่ะ เป็น พี ดี เอฟ ค่ะ เป็นการดูส่วนของความคืบหน้าของผู้เรียนค่ะ เพื่อผู้เพื่อผู้ปกครองจะได้ทราบด้วยค่ะ แล้วก็ตัวนี้คือ Option นะคะ Option ก็คือจะเป็นในส่วนของเครื่องมือต่างๆ ที่เราที่ใช้ในการในการจัดการเรียนรู้ก็ได้ค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็คือจะเป็นการแนะนำการใช้งานหรือว่าแนะนำเครื่องมือต่างๆของใน classdojo นะคะ ที่อันที่สามารถนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ค่ะ เมื่อเราทำงานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกด log out ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นการใช้งานเบื้องต้นของ classdojo ค่ะ หนูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ